เส้นทางนี้มีผลผู้คนรักกัน กับผม สิบเอกพงศ์ปรีดาปัญญขันธ์ผู้ใหญ่บ้านเหมืองแดงใต้หมู่หนึ่งตำบลแม่สายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแม่สาย เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองวาระครบร้อยปีวันประสูติ พร้อมทั้งน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพ รัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารบ้านเหมืองแดงใต้หมู่ที่หนึ่ง ตำบลแม่สายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ของเฮาโดยได้น้อมนำแนวพระราชดำริของพระองค์ท่าน ดำเนินการประชาสัมพันธ์ปลูกจิตสำนึกรักและแบ่งปัน ความสุขด้วยการร่วมแรงร่วมใจปลูกไม้ผลสองข้างทางนี่มีต้นดอกแค ระยะทางนี่ประมาณ ร้อยกว่าเมตร ซึ่งชาวบ้านได้ปลูก เพื่อแบ่งปันต้นมะละกอ มะละกอก็ปลูกแซมนี่ตัว อันนี้ก็คือต้นกระถิน ที่ บ้านเราได้ปลูกไว้ ก็เป็นของกินที่ทุกครัวเรือนสามารถมาเด็ดได้ครับผม ที่แนวทางพระราชดำริก็คือมีตะไคร้ ปลูกเพื่อ เป็นสมุนไพร รักษาโรคก็ได้ประกอบอาหารก็ได้เป็นแนวยาว ของ ทางเส้นเหมืองแดงใต้หมู่หนึ่งครับผม อันนี้เป็นต้นกล้วย เป็นกล้วยที่สามารถใจใบห่อขนม หรือ ต้นไปทำอาหารก็ได้ นี่เป็นต้นขี้เหล็ก ตีบ้านเฮาเอาหยอดไปลวกจิ้มกับน้ำพริก อ่อง หรือตั้งใต้ก็ไปแกงขี้เหล็กกับกะทิ เฮาเหมืองแดงใต้ก็มีปลูกข้างทางครับ นี่คือต้นบอกแข้ง บ้านเฮาห้องบอกแข้งเอาไปใส่แกงเผ็ด หรือตำน้ำพริกกะปิก็เอาไปใส่ได้ครับลวกกับน้ำพริกได้หลายๆอย่าง หลังจากบอกแข้งแล้วก็นี่คือแบบแปบแบบแปบบ้านเฮาก็เอาไปยำ หรือลวกกับน้ำพริก ซึ่งเป็นอาหารหลักของคนเหนือครับ
คืนป่าให้แผ่นดิน ชีวิตพออยู่พอกินตามรอยทางของพ่อ ให้เราพออยู่พอกินตามคำที่พ่อสอน บนแผ่นดินบ้านเกิด พ่อสอนให้เราก่อ ในวิธีเพียงพอ พออยู่พอกิน คืนสู่บ้านเราเถิด โอ้เจ้านกพลัดถิ่น กลับมาฟื้นแผ่นดิน ตามแนวทางโคกหนองนา
ขอบคุณครับที่ได้ติดตามคลิปเส้นทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ของหมู่บ้านเหมืองแดงใต้ ตำบลแม่สาย อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ก็ขอขอบคุณอีกครั้งครับ ขอบคุณครับ